มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับอภิมหาความเฮงแห่งปีแจกยิ่งใหญ่สะเทือนทั้งแผ่นดิน ลุ้นเฮงถึง 3 ต่อ รางวัลมูลค่ารวม 110 ล้านบาท กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ที่เป็นใบสลากและดิจิตอลค่ะ สามารถฝากได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2568 ที่แอปพลิเคชัน MyMo และธนาคารออมสินทุกสาขาค่ะสำหรับรายละเอียดของสลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะคะ สลากออมสินพิเศษ 1 ปีที่เป็นใบสลากและดิจิตอลราคาเพียงหน่วยละ 100 บาทต่อหน่วย ลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่าถึง 10 ล้านบาททุกเดือน เมื่อฝากครบ 1 ปีรับดอกเบี้ย 0.25 สตางค์ต่อหน่วย ดอกเบี้ยและเงินรางวัลนะคะ ตรงนี้บุคคลธรรมดาจะไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ถอนก่อนฝากครบ 6 เดือน หากส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด สำหรับเงินรางวัลนะคะ เฮงที่ 1 นะคะ ลุ้นรางวัล 50 ล้านบาท งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ตรงนี้รางวัลพิเศษมูลค่า 40 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัล และรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัลค่ะ เฮงที่ 2 ลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัล งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 และเฮงที่ 3 ลุ้นรางวัลอีก 50 ล้านบาท งวดวันที่ 16 มกราคม 2568 รางวัลพิเศษมูลค่า 40 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัล และรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทอีกจำนวน 1 รางวัลค่ะ สลากออมทรัพย์พิเศษ 1 ปีตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดรับฝากตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2567 ถึง 15 มกราคม 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลัง สามารถฝากง่ายๆนะคะที่แอปพลิเคชัน MyMo และธนาคารออมสินทุกสาขา ตรงนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ